อ่ะสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสวิตช์ไฟของ Volkswagen Golf Mark สาม กันนะครับ ซึ่งของเก่าเนี่ย มันจะ พังไปแล้วนะครับ แต่เราจะเปลี่ยนเป็นของใหม่ อันนี้นะครับ คือตัวนี้นะครับของใหม่ อ่านั่นคือของเก่านะครับ นี่คือของใหม่นะครับ ที่เราเบิกมาใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะเปลี่ยนกันยังไง อ่ะตอนนี้เราก็จะถอดของเก่าก่อนนะครับ โดยเราที่กดตรงอันนี้ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วของเรานะครับ ควานเข้าไป ให้มันโดนล็อกของมันนะครับ นี่อันนี้คือของเก่ามันพังแล้ว เราก็เลยจะต้องเปลี่ยนใหม่กันนะครับ อาจจะถอดยากแต่ไม่ยากนะครับ ไม่เกินความสามารถ เดี๋ยวกำลังคลานหาจุดล็อกของมันนะครับ แค่นั้นแหละครับเห็นไหมครับ
ง่าย
ง่ายนิดเดียวนะครับ ผมแล้วก็ถอดแผงข้างหลังออกนะครับ สายแพข้างหลังออก อ่ะ อันนี้คือตัวตัวใหม่นะครับ ที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปนะครับ อ่ะเอาตัวเก่ามานี่เอามาเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ใส่ก่อนนะครับ แล้วก็กลับเข้าไปใหม่นะครับ นี่นะครับอ่ะดูข้างหลังหน่อยนะครับ นี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าเราใส่เข้าไปคืนครับ โอ้โหง่ายๆครับ
สวย
แค่นี้เองครับเรียบร้อยครับ เรามาดูของเก่านะครับ <laughs> ของเก่ามันแหกมาแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวเราลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ
สองจังหวะ
สองจังหวะนะครับ เพราะเนื่องจากเป็นสองจังหวะ เดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะใช้ได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวเราจะทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าได้หรือไม่ได้สวิตช์แรกนะครับ เปิดไฟนะครับ ตอนนี้ไฟหรี่ติดแล้วนะครับ เราลองเปิดเป็นไฟตัดหมอกล่างนะครับ ผมลองดึงดูหนึ่งจังหวะนะครับ อ่ะตอนนี้เรามาดูนะครับตอนนี้เราเราดึงดึงจังหวะมาแล้วครับ ดึงดึงจังหวะไฟมาเป็นไฟตัดหมอกหลังนะครับ ก็ได้นะครับ ผม ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ โอเค นั้นเราไปดูข้างหน้านะครับ ว่าข้างหน้าเนี่ย ไฟ ไฟดวงใหญ่มันจะใช้งานได้หรือไม่นะครับ เราเดินมาดูเลยนะครับ เปิดเปิดอีกที่หนึ่งครับ อีกอีกแก๊กหนึ่งแก๊กสุดท้ายสุดเลยครับ หมายถึงว่าเป็นไฟโคมใหญ่ครับ อ่าไฟโคมใหญ่ทำงานนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังรวมแสงแล้วนะครับนี่ครับ ได้ละ โอเคครับ เรียบร้อยครับสำหรับ วันนี้นะครับ ก็ตัวเก่าเราก็จะทิ้ง หรือเก็บไว้เพื่อนสมาชิกที่ ยัง คิดว่ามันใช้การได้อยู่นะครับ ก็จะเก็บไว้เป็นอะไรต่อไปนะครับ อ่ะเมื่อกี้เราก็เปลี่ยนกันเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะ พบกันกับ อี พี หน้านะครับ ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาชมกันครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ